สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hunter Village by Star Hunter Entertainment นะครับ วันนี้เป็นวัน Final Casting สำหรับการเฟ้นหา New Generation สำหรับมาเป็นนักแสดงในสังกัด Star Hunter Entertainment นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น วาย แล้วก็เป็นเอ่อปกติด้วย รวมถึงทั้งซีรีส์ที่เป็น วายชายชายแล้วก็ยูริหญิงหญิงด้วยนะครับ ตอนนี้วางไว้ทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้า เรื่อง ซึ่งจะมีการเปิดตัว line up ในเดือนเมษายนครับ ส่วนวันนี้เป็นการรวมตัวสำหรับน้องๆผู้เข้ารอบทั้งหมด สามสิบสี่ คนจากทั่วประเทศที่สมัครกันมานะครับ เพื่อที่จะคัดเข้าเป็นตัวจริงในการแสดงซีรีส์วายแล้วก็ซีรีส์ยูริของ Star Hunter Entertainment ครับ ซึ่งวันนี้เองก็มีทีมรุ่นพี่นะครับจาก Star Hunter Entertainment ไม่ว่าจะเป็นจากมังกรกินใหญ่ MOSBANK รวมถึงทั้งจาก Element แล้วก็น้องๆจาก Cosmos รวมถึงคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นพี่เฟิร์ส พี่เอก แล้วก็ครูต้าที่เป็น ผู้ดูแลเกี่ยวกับ เรื่องของนักแสดงทั้งหมดในสังกัดของเรานะฮะ วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่พี่ๆสื่อมวลชนให้การตอบรับอย่างดี แล้วก็มาร่วมการ casting ในวันนี้ วันนี้ก็มีการเก็บบรรยากาศภาพไปแล้วบางส่วนนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีหลายๆคนที่มีแววดีเลยทีเดียว แล้วก็อยากจะบอกว่าแต่แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน เราเลือกในเรื่องของความสามารถและ character เป็นหลักนะครับ ซึ่งในวันนี้ ในแต่ละเรื่องนั้นก็ ถูกวางตัว character ไว้ประมาณหนึ่งแล้ว เหลือแค่การลงบทเพื่อในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นการถ่าย pilot ทั้งหมด ห้า เรื่อง เพื่อที่จะเปิดตัวในเดือนเมษายนกับ line up ของ Star Hunter Entertainment เอ๊ะคงจะต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสนับสนุนบ้าน Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเรื่องแต่ละเรื่องมีอะไรบ้าง เรื่องแรกที่เป็นวายนั่นก็คือเรื่องเฟื่องนคร นะครับ เรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องรักรสนมจืด เรื่องที่สามคือเรื่อง เอ่อ
เดือนหลงเดือนครับ
เดือนหลงเดือนนะฮะ
ครับ
เรื่องที่สี่เป็นมังกรกินใหญ่ซีซั่นสองซึ่งเพิ่งจบไปซีซั่นแรกนะฮะทางช่องวัน แล้วก็ซีซั่นสองจะเกิดขึ้นแน่นอนปีนี้นะครับ และเรื่องที่ห้าเป็นซีรีส์วายยูริที่เป็นผู้หญิง ก็จะเป็น ห้า เรื่องที่จะเปิด line up แน่นอนในปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษอีกหลายเรื่องเลยที่ติดตามมา เพราะว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่กับ partner ซึ่งบอกได้เลยครับว่าปีนี้กลับมาแล้วเรียบร้อยกับ Star Hunter Entertainment ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับผม
อ่ะมาทางพี่เฟิร์สนิดนึงพี่เฟิร์ส
ครับ
เล่าขั้นตอนในการคัดเด็กกลุ่มนี้มาเลยครับว่าได้มายังไงจากอะไรยังไง
อ๋อ โอเคครับยิ่งเด็กกลุ่มนี้ครับเรามีการคัดมาแล้วรอบหนึ่งก็คือจากทางออนไลน์ครับแล้วก็ทางออฟไลน์ที่มาสมัคร walk in ที่เนี่ยนะครับตอนเนี้ยที่ผ่านอย่างที่เมื่อกี้พี่ได้เก็บตัวฟุตไปแล้วนะครับจริงๆแล้วน้องเซตเนี่ยเป็นเซตที่ถูกผ่านการเขาเรียกว่าคัดเลือกมาจากเด็กพันกว่าคนมาเหลือตรงเนี้ยนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์รวมกันเนี่ยทำให้เด็กเซตเนี่ยก็ทุกคนมี skill แล้วก็มี sense ในการแสดง ค่อนข้างดีเลยแหละอ่ะแล้วว่าถือว่าเรียกขึ้นมาปุ๊บก็แสดงได้เลยนะครับแล้วก็บวกกับบางคนเนี่ยก็ยังมีความสามารถด้านอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือการเต้นถ้าเกิดเมื่อกี้เห็นนะครับครั้งเนี้ยบ้านเราก็มีการ open ให้กับบ้านอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กที่มีสังกัด อื่นๆเนี่ยมาจอยด้วยอย่างเช่นมาจากมีทาง Hype Train หรือว่ามีจากค่ายอื่นๆที่เข้ามาร่วมกันอย่างเงี้ยครับก็มองว่าพันธมิตรเหล่านี้ก็ทำให้ซีรีส์เซตเนี่ยครับชุดเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ Star Hunter ก็เชื่อมั่นว่าเด็กเซตเนี่ยครับก็คงเป็นเขาเรียกว่าดาวรุ่งดวงใหม่ที่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆแล้วก็คนดูทุกๆคนด้วยครับผม
อย่างน้องๆเส้นนี้นี่คือทุกคนจะมีโอกาสมีได้ทำผลงานกับทาง Star Hunter ไหมครับ
วันนี้แหละครับวันนี้เรามาออดิชั่นกันเขาเรียกว่าเป็นรอบ Final Call นะครับคือรอบสุดท้ายละที่ต้องมาดูกันว่าน้องคนไหนที่จะผ่านเข้ารอบและได้เป็นตัวจริงในการที่จะได้ไปแสดงแล้วก็เซ็นเข้าสังกัด Star Hunter ครับ
อย่างผู้ครู casting ของเด็กคนนี้เป็นยังไงฮะ
คุณต้าครับ
ตา
คุณต้า
อ่า
ก็จริงๆ มีเด็กบางส่วนที่ดูมี potential แต่ว่าโอเค ฝีมือยังอาจจะต้องพัฒนาอีก มีบางคนที่พร้อมใช้งานเลยนะครับผมก็ต้องมาดูไทม์ไลน์กันกับทางพี่โอทางพี่เฟิร์สแล้วก็พี่เอกว่าเอ่อคนไหนที่จะเหมาะกับเรื่องไหนช่วงเวลาไหน
อืม
บางคนมี potential แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย เราก็ที่นี่เป็นสถานที่ที่เป็น academy ที่อาจจะพัฒนาด้วยทั้งเด็กของสังกัดเราเอง แล้วก็เด็กที่อื่นๆ ก็มาพัฒนาที่นี่ได้ครับ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงครับผม
น้องๆใครมีอะไรจะเสริมบ้างไหมฮะ
อืมไหนตัวอย่างอ่า
อ่า
ตัวแทนหน่อยตัวแทนอ่า MOSBANK MOSBANK
ตัวแทนรุ่นพี่
แล้วแบงค์อ่า
อ่ะ
ครับสสวัสดีครับ ก็จริงๆก็ยินดีต้อนรับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ก็จะบอกว่าเข้ามาอยู่ค่ายเราแล้วสนุกมาก แล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่ายังมีโปรเจกต์อีกมากมายนอกจาก ห้า เรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เอ่ออยากให้ทุกคนทำเต็มที่ครับ ไม่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้ก็ให้กำลังใจเต็มที่ครับ
ครับ Star Hunter Entertainment ถือว่าเป็นบริษัทน้องใหม่ ก็ไม่ใหม่มากนะ แต่ว่าเป็นน้องใหม่ สำหรับเอ่อการทำ Entertainment แบบครบวงจรดีกว่า เมื่อก่อนเราทำแต่ซีรีส์วายแต่ตอนนี้ Star Hunter Entertainment เราไม่ได้ทำแค่ซีรีส์วายแล้วครับ เราทำภาพยนตร์ด้วย เราทำบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปด้วย เราจะเป็น Entertainment ครบวงจร ใหม่ในประเทศอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเราก้าวหวังว่าเราจะเติบโตไปในระดับเอเชียและในระดับโลก ฝากรุ่นพี่ พี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงทั้งทุกๆ คนเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ฝาก support ผลงาน Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับ มั่นใจเลยว่าปีนี้จะมีผลงานดีๆ เป็นของขวัญประจำปี สองพัน ยี่สิบสาม แบบจุกๆ เพราะว่าเราจะมีการเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ นั่นก็คือ เอ็ม วี สี่ เอ็ม วี ที่เราเคยบอกไปแล้ว ใน ศิลปินในสังกัด Star Hunter Entertainment และในเดือนเมษายนแบบจุกๆ เช่นเดียวกันกับ Line Up ของซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสาม ฝากด้วยกับ Star Hunter Entertainment ครับ ขอบคุณครับ
อ่า